ปิ้งปลาหมึกเด้อ ปิ้งปลาหมึกเด้อ แล้วไปจับถ่ายกูมันนี่ก็คัก ได้ไหม
มาต้องมาเช็ดเอง
เห็นบ่เห็นปิ้งปลาหมึกบ่
มันมันเลื่อมเลยมันเห็น
ปิ้งกุ้งพ่อแม่พี่น้องปิ้งกุ้งปิ้งปลาหมึก ตัวใหญ่ใหญ่กุ้งนี่ก็ได้ โลสองร้อยสี่สิบบาท เรียบร้อยอีมาถ่ายพี่ให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ยแล้วละเด้อแล้วแล้ว อันนี้กุ้งปิ้งหมึกปิ้ง หมึกไข่นะเห็นบ่มีไข่พร้อม หมึกไข่
กล้วยไข่
หอยแครงหอยแครงนี่ก็โลสองร้อยสี่สิบบาท ตำมะหุงตำแบบลาวๆ ข้าวปุ้นแจ่ว
หมึกกล้วยไข่เขา
หมึกกล้วยไข่เหรอแจ่วเนาะ
เอาไว้นอกมันละตัว
อันนี้กับนึ่งปลา
เอาไว้นอกคุณก่อน
นึ่งปลาอันนี้ นึ่งปลา อันนี้ก็เป็นผักเนาะ ผัก แม่กำลังซอยบักเด่น หั่นบักเด่น ข้าวเจ้า ข้าวปุ้นงามงาม ข้าวเหนียวเด้อนี่เด้อ มาเด้อผู้ใดที่กินนำกันนะมาเด้อ มาเด้อ นี่แม่ อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ